หายเสียงภาษาไทยโดย ZenZen Studio ฮัฟเฟิล
เจ้าได้พบว่ามีความว่างเปล่าวนเวียนอยู่รอบเจ้า หวัดดีเจ้าตัวน้อย ไม่ต้องห่วงฉันเบลเซบับเจ้าเก่า เรื่องราวของ HellTaker น่ะเหรอ น่าสนุกนี่ นายต้องการผู้บรรยายหรือเปล่า มอบหน้าที่นั้นให้ฉัน และมันจะสุดปัง เริ่มจากนายตื่นขึ้นมาและอยากจะสร้างฮาเลมในนรก ใช่ว่าเรื่องมันจะง่ายนัก บางทีนายอาจจะต้องสละชีวิต อะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับปีศาจสาว เจ้าจะต้องพร้อมเสี่ยงลงนรกทุกเมื่อ
แพนเดโมนิก้าค่ะ อยู่แผนกบริการลูกค้านรก มีอะไรให้ช่วยไหมเพคะ
ฉันคิดว่าให้ฉันรับใช้เธอแทนไหม
เป็นข้อเสนอที่ดีนะ กาแฟสักแก้วนี่เยี่ยมเลย ฉันอยู่ไม่ได้เลยถ้าไม่มีมัน
เธอกับฉัน ตอนนี้เลย
ฉันไม่มีเวลาแล้วต้องรวบรวมสาวก่อน
ฮาเร็มปีศาจเหรอ โง่ชะมัด พวกนั้นคงจะฉีกเธอเป็นชิ้น และฉันจะต้องเห็นมัน
มนุษย์เหรอ เอาพวกเราไปด้วยเด้
ตกลงแบบไม่มีเงื่อนไข
ในที่สุดจะได้ทำลายโลกแห่งความตายแล้วสินะ
มีอีโง่น่ามีคุณเพิ่มมา จะเล่นอะไรดีล่ะ
ฉันค่อนข้างมั่นใจว่าฉันรักที่จะเล่นกับเธอเลยล่ะ
อย่างวิดีโอเกมงั้นเหรอ เอาสิ งั้นขอเป็นเกมวางกลยุทธ์เรียกกันนะ
โย่ได้ยินเรื่องฮาเร็มแล้วนะ ขอเข้าร่วมด้วยเด้
เดี๋ยวฉันชักเริ่มเสียใจแล้ว
แย่หน่อยนะ แน่จริงก็หยุดฉันให้ได้สิ
โอ้สวรรค์ มนุษย์เป็นๆมาเดินป้วนเปี้ยนในนรกหรอกเหรอเนี่ย
ฉันมาหาปีศาจเนี่ย
เอ๊ะคุณก็ด้วยเหรอ ให้ฉันเดาก็คงเป็นทีสิทธิ์บาปสมัยใหม่สินะงั้นก็มาด้วยกันเลย
โย่นี่นายเพิ่งแก้ puzzle พวกนั้นเหรอ เจ๋งเป้ง
ก็หนักเอาการเลย สนใจเข้าฮาเลมฉันไหมล่ะ
นั่นไม่ใช่อะไรที่ต้องถามเลย ยิ่งคนเยอะยิ่งสนุกใช่ไหมะ
ได้เจอกันแล้วสินะ เธอพิสูจน์ว่าเธอผ่านมันมาได้ มาเป็นทาสของฉันสิ
ไม่ เธอต้องเข้ามาในฮาเลมของฉัน
นี่เธอจะทำอะไร คิดว่าจะหลุดพ้นจากการเป็นทาสปีศาจงั้นเหรอ
ฉันชงกาแฟเล่นเกมและทำแพนเค้กได้ด้วยนะ
นี่ล้อกันด้วยแพนเค้กงั้นเหรอ นายโชคดีนะ ฉันชอบแพนเค้กน่ะ โน้มน้าวฉันได้แล้ว ฮาเลมนายสนุกแน่
นี่ คิดจริงๆงั้นเหรอว่านายจะสามารถออกไปจากที่นี่ได้ ตลอดมานายทำมันได้แล้ว
เหมือนฉันได้ตายไปแล้วพันครั้งราวกับไฟที่มอดดับ แต่บางอย่างยังทำให้ฉันรอด
ในที่สุดก็เจอตัวแล้วสินะ ผู้บุกรุก อย่าเพิ่งตายแล้ว พวกเราคงสนุกสนานกันมากเลยล่ะ บทพันธนาการเครื่องชำระบาปการทรมานจงนี้เริ่ม